สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน part ที่สองของ หัวข้อเรื่องของความร้อนและอุณหพลศาสตร์นะครับ นี่เป็นบทที่ สิบสาม นะ ผม Sorasak_Phanphak ครับ เป็นผู้บรรยาย ยังอยู่ในหัวข้อของวิชา ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับ ฟิสิกส์หนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนเนื้อหาต่อเนื่องกันเลยละกันนะครับ อันนี้ได้พูดไปแล้วนะครับ ถึงเรื่องของกรณีของการส่งผ่านความร้อน ใช่ไหมว่ามีทั้งกรณีของการนำความร้อนนะครับ พาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีความร้อน เดี๋ยวเราจะมาดูในวิธีการคำนวณกันครับ ถ้าเราอยากจะคำนวณเรื่องของการนำความร้อนนะว่า พลังงานความร้อนเนี่ยนะครับ ส่งผ่านวัสดุ โดยมีความสัมพันธ์อย่างไรใช่ไหม เบื้องต้นเราก็จะเห็นว่านะครับ ว่าความร้อนที่เปลี่ยนไปต่อเวลาเนี่ยนะครับ ที่ถูกส่งไปเนี่ยนะครับ ก็จะสัมพันธ์กับพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้เป็นโลหะก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ อาจจะเป็นโลหะ ที่เป็นพื้นที่หน้าตัดแบบวงกลมอย่างนี้นะครับ พื้นที่หน้าตัดเนาะ ไอ้เดลต้า T ตัวนี้นะครับ มันคือความต่างของอุณหภูมินะครับ ก็อาจจะมีจุดนี้เป็นจุดที่ร้อนมากนะครับ อันนี้อาจจะเป็นทีที่เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผ่านความร้อนจากจุดบริเวณที่ร้อนไปที่เย็น นะครับ ในลักษณะนี้เพราะเดลต้า T ก็คือ T ร้อนลบ T เย็น นะครับผม ส่วนเดลต้า L ตัวนี้นะครับก็คือระยะหรือความยาวของโลหะหรือว่าวัสดุที่เป็นตัวกลางในการนำความร้อนครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ความสัมพันธ์ในลักษณะของ คล้ายๆกับ สมการอนุพันธ์ออกมานะ หรือว่าเป็นส่วนต่างแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เรามองเป็นลักษณะของสมการอนุพันธ์ไว้เพื่อเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์แล้วเราก็จะรู้ว่านี่คือความต่างกันนะครับ ถ้าเราปริมาณของอัตราการส่งผ่านความร้อนนะครับเมื่อสัมพันธ์กับอัตราของอุณหภูมินะครับ ที่เปลี่ยนไป เทียบกับตำแหน่งนะครับ นี่ก็คือ temperature gradient ที่เคยบอกไปแล้ว แล้วก็มีค่าคงที่ที่จะบอกว่ามีการนำความร้อนได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เป็น thermal conductivity หรือสภาพนำความร้อนอันนี้นะ ส่วนการแผ่รังสีความร้อนนะครับ เราจะใช้ กฎของสเตฟานเป็นหลักเลยนะ ว่าความร้อนที่ถูกแผ่ออกไปนะครับ ใน บริเวณที่ไม่มีตัวกลางเนี่ยนะครับ สัมพันธ์กับอุณหภูมิที่ยกกำลัง สี่ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าไอ้ factor ข้างหน้าพวกนี้นะครับ เราจะใช้อย่างไร นะ ถ้าเผื่อวัสดุเป็น black body ใช่ไหมครับ black body ก็หมายความว่ามันมีการดูดกลืนแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แสงที่ส่งออกมาก็มีค่า E เท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น กรณีของ black body นะครับ black body radiation นี่นะครับ ซึ่ง black body radiation เนี่ยนะครับก็คือพฤติกรรมของวัสดุอย่างหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีการดูดกลืนแสงแบบสมบูรณ์เลยส่วนใหญ่เราจะมองว่ามันเป็นคล้ายๆกับ cavity นะครับเวลาแสงเข้าไปนะครับแสงก็จะเข้าไปตกกระทบครับแล้วก็สะท้อนอยู่ข้างในแล้วก็แทบจะไม่ออกมาเลยเพราะมันคือวัสดุที่ดูดกลืนแสงนะครับผมว่า black body เนาะถ้าถ้าพูดถึง black body emissivity หรือสภาพการที่มันจะปล่อยแสงมาได้เนี่ยนะครับมีค่าเป็นหนึ่งครับ แล้วก็ส่วนไอซิกมาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นค่าคงที่ของสเตฟานนะครับซึ่งจะดูพฤติกรรมหรือว่าจะขึ้นอยู่กับอัตราที่ การแผ่รังสีความร้อน ไปสัมพันธ์กันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นค่าคงที่นะ นะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาว่าเป็นอัตราต่อพื้นที่เนี่ยนะครับอันนี้จริงๆก็คือ ดี คิว by ดี ที ส่วนพื้นที่นะครับ เนาะเพราะฉะนั้น พวกนี้ก็เราใช้ความสัมพันธ์มาใช้ในการหาพวกอัตราการแผ่รังสี ได้ครับผม มาดูในส่วนของโจทย์กันครับ โจทย์นี้บอกว่ามีน้ำแข็งนะครับเป็นลูกบาศก์สามสิบคูณสามสิบนะครับอยู่ในถุงพลาสติก ซึ่งวิธีการ แบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการที่เราเอาน้ำแข็งไปแช่ในถุงที่เป็นถุง reuse เพื่อต้องการผลิตน้ำแข็งใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นน้ำธรรมดาใส่ตู้ ช่องเย็นช่องฟรีซนะครับก็จะได้เป็นน้ำแข็งออกมา ซึ่งก็บอกถึงสภาพนำความร้อนครับ นะ ว่ามีความการนำความร้อนของพลาสติกเท่านี้นะครับ แล้วก็ของน้ำแข็งก็ มีคุณสมบัติประมาณนี้มีความร้อนแฝงนะครับโจทย์อยากรู้ว่ามวลของน้ำแข็งที่ละลายนะครับ เป็นเท่าไหร่ เอา จะหามวลของน้ำแข็งที่หายไปอันนี้จะต้องพิจารณาอย่างไรนะครับ วันเรามา ดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะซึ่งกรณีแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันคือการ ส่งผ่านความร้อนแบบหนึ่งใช่ไหมครับ นะซึ่งวิธีนี้เราพอที่จะรู้ว่าอัตราการที่ ความร้อนนะครับ ถูกส่งผ่านไปต่อเวลาเนี่ยนะ สัมพันธ์กับพื้นที่หน้าตัดนะครับซึ่งในที่นี้ก็คือพื้นที่หน้าตัดในส่วนนี้ ใช่ไหมแล้วก็สัมพันธ์กับ อุณหภูมิใช่ไหมครับ ที่เปลี่ยนไปเนาะ เมื่อเทียบกับระยะ ใช่ไหมเพราะถ้ามีความสัมพันธ์แบบนี้มันก็มีค่าเท่ากับ K A D T by D L นะครับ ซึ่งถ้าการแผ่ออกไปแล้วเนี่ยครับมันมีอุณหภูมิที่เคลื่อนที่จาก T ร้อนนะครับ ไป T เย็นใช่ไหม เพราะเวลาเราพิจารณาเทียบแบบนี้อันนี้ถ้ามองเป็น ที หนึ่ง นี้เป็น ที สอง เราใช้ ที สอง ลบ ที หนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ค่าของไอตัว ที สอง มันน้อยกว่านะครับจริงๆก็คือเราแค่ สลับครับ ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป ที่เดลต้า T ตัวนี้ เนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ตัวนี้ครับมันกลายเป็น ที หนึ่ง ลบ ที สอง นะเพราะว่าค่าของ ที หนึ่ง นะครับเยอะกว่าเพราะว่ามันมีการแผ่จากบริเวณที่ร้อนไปบริเวณที่เย็นเสมอ นะ อันนี้คือหลักการของการ ส่งผ่านความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องหมายลบข้างตรงนี้ด้วยนั่นนี่คือรูปแบบความสัมพันธ์นะครับกรณีที่ ความร้อนถูกส่งผ่านตัวกลางนะครับ นะซึ่งที่นี้ ก็คือ ตัวพลาสติกนั่นเองนะครับ ถ้าเรามองไดอะแกรมนะครับจากความสัมพันธ์ของโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวผมขอเขียนให้ดีๆนิดนึงนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เรามีน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมครับมีน้ำแข็งอยู่ นะนี่คือน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีตัวกลางครับ ซึ่งเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ ถุงพลาสติก กั้นไว้อยู่ นะครับอันนี้เป็นตัวกลางพลาสติกนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับการเป็นฉนวนใช่ไหมครับและข้างนอกก็เป็นบริเวณที่ร้อนๆเลยก็คือสิ่งแวดล้อม นะครับอันนี้ก็สิ่ง แวดล้อม และอันนี้เป็น น้ำแข็ง นะครับอันนี้เป็นพลาสติก นะครับ คล้ายๆกับลักษณะนี้เลยนะครับซึ่งมีการ ส่งผ่านความร้อนครับ จากสภาวะแวดล้อมที่ ที่ ยี่สิบห้าองศานะครับ และอันนี้ก็เป็น T T เท่ากับศูนย์องศา เราจะเห็นว่าความร้อนนะครับเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางพลาสติกอันนี้ใช่ไหมที่มีความหนาอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับ อันนี้ thickness ผมเขียนเป็น delta L แล้วกันนะครับ เท่ากับ สี่เซนติเมตร นะเรารู้ delta T นะครับไอ้ตัวนี้คือ delta T ของเราใช่ไหม อาจจะเขียนเป็น ดี ที หรือ delta T ก็ได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า องศา นะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะทำให้ เกิดการหลอมเหลวได้ด้วยนะ เพราะว่าพลังงานความร้อนที่ส่งผ่านไปครับก็ไปเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ เป็นในรูปแบบของ latent heat หรือว่า ความร้อนที่ทำให้วัตถุเป็นสถานะนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาค่อยๆหาทีละสเต็ปกันนะครับ ในนี้เราต้องการพิจารณาดูว่า ความร้อนที่มัน มีอัตราการไหลเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมซึ่งอันนี้เรารู้ค่าสภาพนำความร้อน K นะครับของอันนี้ของพลาสติกใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าความร้อนมันถูกนำเข้ามาเท่าไหร่เพราะเราพิจารณาอัตราของการที่ความร้อนถูกแพร่เข้ามาครับ ดังนั้นอัตรา ที่ความร้อนนะครับ ส่งผ่านเข้ามาแล้วกันนะครับคำว่าส่งผ่าน ส่งผ่าน พลาสติก มานะครับมีค่าเป็น ดี คิว by ดี ที อันนี้ต่อเวลานะครับก็คืออัตราเนาะ เท่ากับ ลบ เค เอ ดี ที by ดี แอล นะครับซึ่งค่า K เรารู้มานะครับ ว่ามีค่าเท่ากับ ลบ K ก็คือตัวนี้นะครับของพลาสติก ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะครับ ในหน่วยของวัตต์เคลวินและก็เมตร ไม่ใช่กิโลเมตรนะครับนี่เคลวินเมตร นะแล้วก็มีพื้นที่นะครับพื้นที่ก็คือ บริเวณพื้นที่หน้าตัดในส่วนนี้ ใช่ไหมครับที่มันสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นพื้นที่ถ้าเรามองพื้นที่หน้าตัดในส่วนนี้ A ของเราคือ อันนี้เป็นน้ำแข็งเป็นลูกบาศก์ใช่ไหมครับสามสิบ สามสิบแล้วก็สามสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือสามสิบคูณสามสิบ นะครับในหน่วยตารางเซนติเมตร นะผมคูณกันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เก้าร้อยคูณสิบกำลังลบ สี่ ตารางเมตรประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปพิจารณาอัตรากันดูนะครับว่า ดี คิว by ดี ที ตัวเนี้ยนะครับมีค่าเท่ากับ อ่า อ่าอันนี้แทนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอ เอาส่วนนี้ออกไปแล้วกัน รูปนี้จะเป็นไดอะแกรมที่แสดงให้เห็นว่าตรงนี้นะครับคือส่วนที่เป็นความหนาที่เป็นพลาสติกที่เราพิจารณานะอันนี้จากข้างนอกนะครับ นี่จากข้างในอันนี้ผมวาดในส่วนนี้แล้วขอลบอันนี้ออกไปเลยแล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะขวาง เนาะได้มีพื้นที่ในการเขียนเยอะขึ้นครับ นะ เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ครับ เราแทนค่า A ลงไปเนาะก็คือ เก้าร้อยคูณสิบกำลังลบสี่ครับ แล้วก็ ดี แอล ก็คือ ไอตัวความหนาของมันใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ สี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัว ดี ที นะครับอุณหภูมิที่ มันต่างกันอยู่นะครับซึ่งก็คือ ยี่สิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราจะสามารถคำนวณหาอัตราครับที่ มีการส่งของพลังงานความร้อนได้นะครับนั้นอัตราการไหลของมันเนี่ยนะครับก็คือ เราคำนวณแล้วก็คือ สิบจุดแปด นะครับในหน่วยวัตต์นั่นเองครับซึ่งสังเกตดีๆนะครับ Q อันนี้เนี่ยมันคือพลังงานใช่ไหมครับ เนาะ พลังงานหารด้วยเวลาก็คล้ายๆกับกำลังครับเพราะฉะนั้นมันคือหน่วยเดียวกัน หน่วยของ power นะครับคือหน่วยของกำลังนั่นเอง เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าอัตราการที่มีความร้อนไหลเข้ามานะครับอยู่ที่ สิบแปด อ่า สิบจุดแปด วัตต์นะครับหรือถ้าใครไม่อยากเขียนเป็นวัตต์เขียนเป็นจูลต่อวินาทีก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าพลังงานมีหน่วยเป็นจูลหรือว่าถ้าเรารู้จูลต่อเซกก็คือวัตต์ในหน่วยของกำลังได้เหมือนกัน นะครับเพราะเรารู้อัตราของพลังงานที่ไหลมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับบอกว่า สภาพเนี่ยครับ น้ำแข็งเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าไอ้ ดี คิว นะครับ ก็คือ delta Q ต่อ delta T เนี่ยเนาะ ถ้าเขียนแบบ ดูผลต่างนะครับ delta Q ต่อ delta T เนี่ยนะครับ คือ สิบจุดแปด จูลต่อวินาทีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ จะเป็นเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น delta Q ของ หนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ สิบจุดแปด นะครับแล้วคูณเวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับ ซึ่งหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีใช่ไหมครับหนึ่งนาทีมีหกสิบวินาที เพราะฉะนั้นเราจะหา delta Q ออกมาได้ครับ จากผลคูณของส่วนนี้ ใช่ไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับคือ delta Q ที่หน่วยเป็นจูล เราอยากรู้ว่า สภาพที่เป็นการละลายเนี่ยนะครับละลายมากน้อยแค่ไหนเราใช้เรื่องของความร้อนแฝงความร้อนแฝงจำเพาะอันนี้เข้ามา เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสอีกทีในส่วนของเวลาเราโฟกัสเรื่องความจุความร้อนจำเพาะเรื่อง latent heat พวกนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้วว่ากรณีที่สารเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสมมติว่าจาก น้ำนะครับศูนย์องศานะครับเปลี่ยนเป็นน้ำเดือดร้อยองศาเนี่ย อันนี้สถานะเหมือนเดิมใช่ไหมครับคือเป็นของเหลว นะสิ่งที่เปลี่ยนคืออุณหภูมิเปลี่ยน ครับ Q กรณีนี้คือ เอ็ม ซี delta T ใช่ไหมครับอาจจะคุ้นๆกัน นะครับแต่ถ้าวัสดุนะครับเปลี่ยนสถานะครับ สมมติจากของแข็ง เปลี่ยนไปเป็นของเหลว ซึ่งทีนี้อาจจะเป็นน้ำเนี่ยนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนคืออุณหภูมิไม่เปลี่ยนครับอุณหภูมิยังศูนย์องศาอยู่ แต่สถานะเปลี่ยน นะครับ ซึ่งการที่สถานะเปลี่ยนคือ ปริมาณของมวลนะครับค่อยๆเปลี่ยนไป นะครับเพราะฉะนั้น Q ของในที่นี้นะครับก็คือ delta M L นั่นเองครับซึ่ง L คือ ค่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ delta M คือมวลที่มันถูกเปลี่ยนสถานะไปครับ อาจจะไม่ได้ทั้งก้อนนี้ที่ละลายนะครับอาจจะมีจำนวนส่วนหนึ่งที่ละลายเพราะพลังงานที่ทำให้วัตถุนี้ละลาย ก็คือพลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะครับ มันเราเอาความรู้เรื่องของ ความร้อนแฝงนะครับ อันนี้คือเรื่องความร้อนแฝงนี่คือความร้อนจำเพาะนะครับเพราะฉะนั้นจากความร้อนแฝงนะ จาก Q เท่ากับ delta เอ็ม แอล นะครับ เพราะฉะนั้น delta Q เนี่ยครับก็คือ Q ตัวนี้เหมือนกันเลยตัวเดียวกัน นะครับเพราะถ้าเราอยากรู้ M ที่มันละลายครับ นี่นะอยากรู้ว่ามวลของน้ำแข็งที่ละลายภายในชั่วโมงคืออะไรเพราะฉะนั้น delta M ของเรานะครับ ก็มีค่าเท่ากับ เทอมนี้แล้วก็หารด้วย L ใช่ไหมครับซึ่งก็คือ สิบจุดแปด คูณ สามพันหกร้อย นี่เนาะ นะครับแล้วก็หารด้วย ตัว L ซึ่งเราบอกมาคือสามห้าห้าคูณสิบกำลัง สามนะครับก็คือสาม สาม ห้าตัวทีครับ ถ้าผมพูดผิดในส่วนไหนฝากคอมเมนต์กลับมาบอกได้นะครับ เราสามารถแก้ไขทำให้ถูกต้องได้เพราะบางที มองพลาดไปเวลามองเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอา delta Q นะครับแล้วหารด้วย L เทอมนี้นะครับเราก็จะ delta M มาเนาะเพราะฉะนั้นพอคำนวณแล้วครับได้ delta M เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหก กิโลกรัมครับ นะผมใช้หน่วยนี้ในหน่วยของจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นพอคูณเสร็จแล้วท้ายสุดก็ต้องออกมาอยู่ในหน่วยของกิโลกรัม นี่คือมวลครับแสดงว่าถ้าทิ้งไอ้น้ำแข็งอันนี้นะครับไว้ที่อุณหภูมิห้องไว้หนึ่งชั่วโมงเนาะ จากไอ้ตัว น้ำแข็งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีมวลที่มันหลอมเหลวหลอมละลายมาเนี่ยนะครับกลายเป็นน้ำจากที่น้ำแข็ง อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกกรัมครับ ในส่วนต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแผ่รังสีใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าถ้าผิวทั้งหมดของร่างกายเราในลักษณะนี้นะครับมีพื้นที่เราว่า area ของพื้นที่ผิวของเราเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตรใช่ไหม ถ้าอุณหภูมิของร่างกายนะครับ มีอุณหภูมิเท่ากับสามสิบองศา อยากจะหาอัตราของการแผ่รังสีครับ ที่ส่งออกมา จากร่างกายไม่ใช่นะครับร่างกายของมนุษย์นะ ถ้าเรามองว่า คนเราเนี่ยครับเป็นวัตถุดำเนาะคำว่าวัตถุดำก็อย่างที่บอกครับคือเป็นวัตถุที่ถือว่าดูดกลืนแสงถ้ามีแสงเข้าไปนะครับ ก็จะไม่ส่งออกมาในทำนองเดียวกันครับถ้ามันจะส่งออกมามันก็จะส่งออกมา แค่ช่องทางเดียว ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นวัตถุดำเพราะฉะนั้น emissivity ของมันนะครับมีค่าเท่ากันหนึ่ง นะครับถ้าเรามองเรื่องของการปลดปล่อย เรื่องของพลังงานความร้อนออกมานะครับปล่อยมาจากจุดจุดเดียว เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณหาอัตราการแผ่รังสีความร้อนได้อย่างไร ซึ่ง อย่างที่เราได้พิจารณาครับเรารู้ว่า ตัวพลังงานที่มันถูก แผ่ออกมานะครับด้วย ต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยนะครับมันไปสัมพันธ์กับอุณหภูมิยกกำลังสี่ ใช่ไหมครับซึ่งอุณหภูมิกำลังสี่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ เรารู้อุณหภูมิในหน่วยขององศาใช่ไหมครับแต่กำลังสี่ในที่นี้เราใช้หน่วยเป็นเคลวินนะครับอันนี้ต้องเป็นเคลวินนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแปลงนะครับ T จากองศา มันคือ ถ้าเราต้องทำให้เป็น T ในหน่วยของเคลวินไม่มีคำว่าองศานะครับเคลวินมาจากชื่อคนเนาะ เราก็ต้องเอามุมอุณหภูมิองศาบวกสองเจ็ดสามเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้อุณหภูมิในหน่วยของเคลวินออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ทดก่อนนะครับว่า T ในหน่วยเคลวินเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ สามสิบบวกสองเจ็ดสามนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ สามร้อย นะครับ สาม เคลวินครับ นี่ นะตอนนี้เรารู้อุณหภูมิของร่างกายเราแล้วนะครับคราวนี้เราจะคำนวณหาอัตราการแผ่รังสีความร้อนที่ส่งออกมาครับ จากความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับ เราที่ที่เราทำการศึกษาไปอีกเราก็รู้ว่าไอ้ตัว ดี คิว เนี่ยนะครับก็ไปสัมพันธ์กับ พื้นที่ที่มันปล่อยออกมาด้วย นะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับสภาพว่าไอ้ของวัตถุอันนั้นเนี่ยนะครับมีความสามารถในการปลดปล่อยมากน้อยแค่ไหนก็คือ emissivity นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเครื่องหมายความสัมพันธ์ออกเราต้องใส่ค่าคงที่ไปใช่ไหมครับ ซึ่งค่าคงนี้ในที่นี้นะครับที่บอกไปแล้วเนาะ เราจะพิจารณาว่ามันคือ ค่าคงที่ของสเตฟานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์คือซิกมานะครับ E A T กำลังสี่ นะครับ ซึ่ง พวกนี้จะเป็นค่าคงที่ที่ให้มานะครับถ้าเราทำการสอบมันไม่ต้องท่องจำนะ ซึ่งซิกมานะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบแปด ใช่ไหมนะครับ ขอดูหน่วยนิดนึงนะครับ ซิกมามีหน่วยเป็นวัตต์ อ่าอันนี้ต้องเป็นลบหกครับโทษทีครับ ลบหกนะครับแล้วก็ซิกมามีหน่วยเป็น วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็ ต่อเคลวินกำลังลบสี่ นี่นะครับวันนี้คือหน่วยของซิกมานะแล้วในนี้พอเป็นไอ้ black body ใช่ไหมครับ radiation เนี่ยนะครับ เราจะให้ emissivity หรือสภาพการที่มันปล่อย การแผ่รังสีมาเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น พื้นที่ล่ะครับ ถ้าเราต้องการหาอัตราการแผ่ที่ส่งออกมาจากร่างกายมนุษย์นะครับ ถ้าต้องการหาอัตราการปลดปล่อยพลังงาน ก็คือ ดี คิว by ดี ที ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราต้องการหาอัตราที่มันส่งออกมาต่อพื้นที่นะครับ หรือ R เนี่ย ในที่นี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของ R นะครับเท่ากับหนึ่งส่วน A ก็คืออัตราของมันเมื่อเทียบกับต่อพื้นที่นั่นเอง นะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ E sigma E A sigma E กับ T กำลังสี่นะครับ sigma E T กำลังสี่ในลักษณะนี้ครับผม ถ้าเราต้องการจะหาพลังงานที่ แผ่ออกมาจากร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับ เราก็สามารถคำนวณได้ ใช่ไหมจะคำนวณพื้นที่ไปด้วยเลยก็ได้ครับหรือ แยกออกมาจากพื้นที่ก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นผมอยากหา R ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น หาเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมหา ดี คิว by ดี ที เลย เนาะเพราะว่าจะได้แทนทั้งหมดไปเลยครับ เพราะฉะนั้น ดี คิว by ดี ที เท่ากับ ซิกมานะครับ ในที่นี้เรารู้ว่าเป็นค่าคงที่นะครับ ห้าจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบหก นะครับ E ก็คือ emissivity นะครับหนึ่งนะครับ แทนนี้ไปแล้ว แทนนี้ไปแล้ว A ครับ พื้นที่ก็คือ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร นะครับ แล้วก็ T กำลังสี่ครับ ที่ใช้เป็นหน่วยของเคลวินนะครับ ก็คือ สามศูนย์สาม กำลังสี่ครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้อัตรานะครับ เพราะอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าต่อพื้นที่นะเพราะต้องการหาอัตราการแผ่รังสีความร้อนนะครับ ออกมาจากร่างกายเรา นะครับ ก็มีค่าจากผลคูณตัวนี้ครับ จิ้มเครื่องคิดเลขแบบรวดเร็วเลยนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ ห้า เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งเราจะใช้หน่วยเป็น จูลต่อเซกหรือว่าหน่วยของวัตต์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ลองไปคำนวณดูนะ แล้วก็จริงๆแล้วคือการพิจารณาองค์ประกอบพวกนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือถ้าเป็นกรณีของไอ้วัตถุดำ ที่มันปล่อยออกมานะครับ เราจะถือว่า emissivity มันคือหนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กรณีแบบนี้ก่อนนะครับ ที่ซับซ้อนขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนในวิชาโมเดิร์นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพอันหนึ่งครับที่แสดงถึงการปลดปล่อย พลังงานออกมา ในภายใต้ หลักการของวัตถุดำนะครับ หรือว่า black body radiation หรือ Planck radiation นะครับ จะเห็นว่า ลักษณะของไอตัว distribution พวกนี้นะครับ ความยาวคลื่นที่ส่งออกมาเนี่ยนะครับ จะแปรผันกับอุณหภูมิครับ เพราะฉะนั้นที่อุณหภูมิต่างๆกันนะครับ เราจะเห็นแสงที่ออกมาต่างกัน เช่นถ้าเผื่อเราตรวจจับด้วยกล้องประมาณนี้ครับ ยิ่งอุณหภูมิสูงมากๆนะครับ เห็นว่าอุณหภูมิสูงนะครับ ช่วงความยาวคลื่นของแสงที่ ถูกปล่อยออกมาหรือถูกดูดกลืนนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับผม